หนึ่งในเงามืดที่ผู้คนในพื้นที่ตั้งคำถามซ้ำแล้วซ้ำเล่า คือบทบาทของนักการเมืองที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับขบวนการ BRN จากโครงสร้างของอำนาจ ผลประโยชน์ และช่องว่างทางนโยบายทำให้การแทรกตัวระหว่างกลุ่มการเมืองกับกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง เป็นประเด็นที่ควรถูกศึกษาด้วยความจริงจัง ในพื้นที่ที่ประชาชนหวาดกลัว การเลือกตั้งไม่ได้วัดกันที่นโยบาย แต่หลายครั้งวัดกันที่ ใครคุมพื้นที่ได้ ใครคุยรู้เรื่องกับกลุ่มขบวนการก่อเหตุรุนแรง การเมืองที่ต้องแลกกับความเงียบของปากกระบอกปืน เป็นการเมืองที่อันตรายกว่าที่สังคมคิด บางเหตุการณ์ถูกดึงมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง ยิ่งรุนแรงมากเท่าไหร่ ยิ่งสร้างภาพได้มากเท่านั้น ผู้ก่อเหตุมีส่วนได้เสีย นักการเมืองก็ได้กระแส ฝ่ายที่ตายมีเพียงประชาชนเท่านั้น เมื่อการเมืองกับกลุ่มขบวนการคล้องแขนกัน ความรุนแรงไม่ได้เกิดเพราะอุดมการณ์อีกต่อไป แต่มันเกิดเพราะมีคนต้องการให้มันเกิด ชาวบ้านมองไม่เห็นว่าใครคือผู้พิทักษ์ เมื่อการเมืองเล่นเกมซ้อนเกม ประชาชนคือผู้ที่หลงทาง ทุกครั้งที่การเจรจาใกล้คืบหน้า จะมีกระสุนปริศนาที่ล้มศพใครสักคนทำลายความหวังทั้งหมดในพริบตา ชายแดนใต้ไม่ได้ร้อนเพราะความเชื่อ ไม่ใช่เพราะอุดมการณ์แต่เพราะอำนาจและผลประโยชน์ ตราบใดที่นักการเมืองบางรายยังลูบคลำกับเครือข่ายขบวนการก่อเหตุรุนแรง ประชาชนก็ต้องอยู่ใต้เสียงระเบิดต่อไป และวันหนึ่งประวัติศาสตร์จะถามคำถามสำคัญว่า ใครกันแน่ที่เป็นตัวจุดไฟ